สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 2 โมงเช้านะครับ ผมได้นำเอา MPPT DC to DC ที่ผม custom ขึ้นมาเองนะครับ มาลองขับ แผง อะมอฟัสนะครับ ประมาณ100กว่าโวลต์นะฮะ นะครับ จุดประสงค์ที่ทำอย่างเงี้ย ที่ทำแบบนี้นะครับ เพื่อจะเอามาขับ เพื่อมาขับปั๊มน้ำนะครับ เพื่อจะมารดต้นไม้นะครับ รดต้นไม้นะครับ นะฮะแผงอะมอฟัสเนี่ย มีค่า IMP อยู่ที่ประมาณสัก เดี๋ยวก่อน เห็นหรือเปล่า IMP อยู่ที่ประมาณ 1.82 แอมป์นะครับ ตอนแดดจัดๆนะฮะ 1.82 แอมป์นะครับ ตอนนี้ DC to DC ของผมนะครับ ทำการบูตกระแสนะครับนะฮะ 2 แอมป์บ้าง 3 แอมป์บ้างนะครับมันยังไม่ค่อยนิ่งนะฮะ นะครับ ทำการบูตกระแสขึ้นมาตอน 8 โมงเช้านะครับคาดว่าตอนเที่ยงๆเนี่ยคงจะได้กระแสที่มากกว่านี้นะครับ นี่คือ MPPT DC to DC ที่ผม custom ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ นะฮะอันนี้คือตำแหน่งติด สายโซลาร์เซลล์นะครับ นะฮะแล้วก็มีชุด วงจร ต่ำตัดนะฮะต่ำตัดแล้วก็วงจรตั้งเวลาในการที่จะให้ปั๊มน้ำเนี่ย ทำงานเมื่อไหร่นะครับนะฮะพอดีอันนี้มันเป็น ตอนนี้ประมาณ 7:51 นะครับ ก็คงต้องทดลองใช้ไปเรื่อยๆนะฮะว่ามันจะ ความทนทานนี่มันจะขนาดไหนนะครับ นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ ช่วง เกือบ 2 โมงเช้านะฮะก็ได้ประมาณกระแสประมาณ 2 แอมป์กว่าๆนะครับ นะฮะ ตอนนี้ MPPT ก็ทำการสแกนหา กระแสสูงสุดนะฮะ นี่คือ ผมก็ลองเอามาทดลองดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้ขนาดไหน นะครับ ก็ลองเอามาขับแผงอะมอฟัสดูนะครับ เพราะว่าแผงอะมอฟัสเนี่ย หา charger เนี่ย ที่มาขับแผงโดยตรงเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ มีไม่กี่ตัวนะฮะมีตัวดำๆนะครับที่จากแผง100กว่าโวลต์เนี่ยให้ขับลงมาเป็น12โวลต์เนี่ย ตัว charger เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากเลยน่าจะมีตัวดำๆตัวหนึ่งที่หน้าจอแดงๆนะฮะ แล้วก็ตัว ของที่มันลอกเลียนของ Power MR ฮะ ลอกเลียน ของ EA Sun เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้ามีตัว อีกประมาณบางยี่ห้อ ผมว่าไม่น่าจะเกิน4ยี่ห้อฮะ 4-5 ยี่ห้อเนี่ย อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะฮะอีกตัวหนึ่งผมก็ลองดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ขับได้แต่ตัวนี้แพงมากนะฮะ 2,000 กว่าบาทตัวเล็กนิดเดียวเองเนี่ยดูมาเทียบกับฝ่ามือผมเนี่ยเห็นไหม เล็กมาก 2,000 บาทผมไม่แนะนำให้ซื้อนี่ผมแค่มาลองดูมันหายากนะครับที่จะมา ขับแผงด้วยตรง จาก100กว่าโวลต์เนี่ย จาก100โวลต์นะขับลงมาเหลือ12โวลต์เนี่ยมันไม่ค่อยมีน้อยมาก โอเคมันก็บูตกระแสขึ้นมาได้นะครับนี่ตอนประมาณแค่7โมงเช้าเองประมาณ7โมง8โมงครับ โอเคครับสวัสดีครับ